มาเป่าพระนางมัทรี มัทรีก็เลยฟื้นตื่นขึ้นมา ในตอนนั้นพระเวสสันดร เสด็จทำการสู่ขวัญพระนางมัทรีอีพ่ออีแม่พ่ออีแม่ใหญ่ เอาแจกฝ่ายเด้อผู้ละสามเซนสามเซน เออห้าเซนเต เออเอาหากะหาสั่น เออมีปัจจัยบาทเบี้ยกะเตรียมบ่มีกะบ่เป็นหยัง แต่เขาว่าบ้านดอนอาล่างบ่อึดเงินเด้ว่า เอาเตรียมไว้ผู้ละพันผู้ละพันเด้อ ไฟนั่นนะหมอตนานะ บัดเน ในตอนนี้ มาสิคืนมาแล้วพระเวทดีใจซ้ำสิทำขวัญมวลหมู่สิสู่ขวัญนางมัทรีพอกแห่งให้โศกโศ ละนอโจมุกัญญู เมียใหญ่เอ้ยมีอย่างนอนั้นของใส่ขันบากเบียนทั้งคู่ ผู้สิหยิบดอกเสียวให้เสียหาได้ตั้งแต่ใส หรือเสียจ้างพระเวทนั้นเย็บให้นกคู่หนึ่งจากเหรียญ เทียนหอบหัวข้างเคียงแม่นผู้ใดเสียเสียให้ มาสู่ขวัญมาเทียนไทยอยู่กลางดงพงป่าคิดเบิ่งดูพวกหมู่เจ้าดอกไข่เท่าปู พา เมียใหญ่เอ้ยกับทั้งเขานั่นแลน้ำสิเลี้ยงแขกผู้มาโฮมเห็นจังใดจังเสียสมดอกคาควรอย่าต้ม มันเสียสมหรือบ่ถ้าทำเพียงเล็กน้อย ให้เสียงหาลามก้อยออกมาเลี้ยงแขกคน ทางข้าวนมข้าวต้มไผ่สิเบียมไผ่สิตาม มาสู่ขวัญนางมัทรีแม่นผู้ใดสิไปคนทั้งพ่อตาดอกแม่สนสิยินดีออกจากบาท ทางพานตกพันตังเงินสิซื้อกะบ่มี แม่ใหญ่เอ้ยการจัดงานครั้งนี้เป็นงานใหญ่มโหฬารไผสิท่านแนวแดงก็บอกมาเดี๋ยวนี้ขันเมียงขวางพอแล้วหมดสุเนียวจังสิสัวขันแม่นขวางบอกคมคู่ บอกคมคู่มันก็สู้บ่ได้สิขายนาแขกคุณณบัดนี้ทุกคนมาในงาน บริการเรียบร้อยเสร็จแล้วสิสู่ขวัญนี้พอจะจบคมทวนดอกพามเท่ากะเราประนมมือถือตำลามาดูตั้งนะโมสามจบก็ครบดีดาทวน นา พอแต่สมควรได้มหาไสสิทธิเดชเสกสามจบโชคตาลพามเท่าสิสุขวาน วานสีสี สีสีมือนี่เป็นมือสันวันดีวันเด่นที่ละมุนตัดโศกตกอันนี้ตกอันนี้ก็แม่นตกก็ไม่จานละขันอันนี้ละแม่นขันไม่แก้วปุณณกตกแต่งแล้วดี ย่อมา พรามดาวดาหมดสุขอย่างสินพาสร้างไหมมา มีทางขันน้ำมันมีกระดอกกระไม้แก้วปุณณกตกแต่งแล้วแต่งแล้วปัจจุบันสมสันมีทุกละสิ่งสารมามิงว่าไว้พระสุดนี้มีเส้นได้ไฟเส้นนี้ได้มาจากยินท่าทีลาดท่านละประท่านโยมา มาสู่แขนมาสู่ขวัญละสถาน้อยนาดาลาดานนี่ก็ด้วยเงินทองทางข้าวของนี่ก็มีกะลายหลากขันบองอึดบ่อยากมีนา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 ปูปลาปิงกีทุก ทวนเทียนั้นทั้งนาทั้งนาทาละหันละฟุงละอำละมาทางนักปาดแหล มีที่สิ่งใดดีได้จัดเจ ง แม่ใหญ่เอ้ยได้ตูกเตียงหลายอ่านมีหลายแนวควรค่าสิเอิญขวัญนัดลา พญาเจ้าแห่ตาวมา เขาเอิ้นว่าทำนองกาเต้นก้อนนี่แม่เอ้ย หาฟังยากยาก ในภาคอีสานนี่มีเอวัฒนาองค์เดียวว่าได้แม่ใหญ่ องค์อื่นว่าบ่ได้จักองค์ ยโสนี่ก็ว่าบ่เป็นเด้เนี่ย แม่ใหญ่เอ้ยมีหลายแนวควรค่าสิเอิญขวัญนัดลาพญาเจ้าแห่ตาวมานว่ามาเยืองขวัญ ตีของผูกแขนวานเข้าสารวานเข้าตอกดอกไม้ เมียใหญ่ โอ้ น้อง เอาบัดนี้พี่น้องลูกผูกแขนผูกเป็นแถวเป็นแถวเด้อแม่เด้อมีข้าวตอกดอกไม้มีข้าวสารกับวาน อีจังว่าในตอน นี้ ขวัญมัดสีไปลงโคกไปฟังนกกลดกห้องไปยืนจ้องอยู่ป่าไผ่ โอ้ยขวัญเจ้าหนีไก่ข้างดอกหอมปางอยู่กลางป่า คืนมาสาน้องลานอกวันนี้ยาสุนานขวัญเจ้าออกจากบ้านไปน้ำหมูฝูงผี ฝูงชะนี เสือสังกะคังกะลิงกะผีเสืองยาเนเดือหลอกข้างนกกลางไผขึ้นตอบผิดชอบได้เจ้าหูอย่าบูดันนกพาเฟือน นา อือขวัญเจ้าไปยืนให้ ไปยืนเวินไปยืนเวินอยู่กลางป่าขึ้นมาสาน้องลาดอกวันนี้ไม่มาเข้าดอกสู้กายมาหอดหวยให้เจ้ากายขวามา ม มาหอดหาให้เจ้าควายขวางคามนา มาหอดให้เจ้ายาสอนก่อคาม มาหอดหาเจ้ายาสอนก่อเขา มาหอดเราเจ้าจะได้กลัวยันเสือเสียงจะได้กลัวฝูงดิ่งกระดูดงดอนไม้ มาหอดห้วยให้เจ้ากายขวา มา โอ้ยมาหอดหน้าให้เจ้ากายขวางคามความบ่ดี ความบ่งามพานางน้องอย่าพอพาน สุขสำลานเถิดน้องมัทธิลา จงจะ ลืม จงจะ ลืน นอ จงจะ ลืน โอ้ นอ ถ้านางการให้ทานเป็นสะพานไป สวรรค์ ครวญให้ ทานทุกวันพระองค์ท่านบอกวิธีพระองค์ท่านบอกวิธี กำจัดความตระหนี่ไม่ให้มี ในกามลอานิสงส์มีหลายล้นทานให้คนเป็นเทวดาทานให้คนเป็นเทวดา จากแผ่นดินขึ้นสู่ฟ้าก็เพราะว่าการให้ทานเสวยสุขในวิมานขอทุกท่านจงเจริญขอทุกท่าน จงเจริญ นอ มาดเสียเอ้ย อวยพรให้แน่ มัดซี่อวยพรให้แน่แล้ว เอ้ย นอ
นี่ละโยมสันทาเจ้า ได้ทำท่านแจกจ่ายถึงได้เฮ็ดบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติวัดเก้าดอนอาลังเทศกาลงานประจำปีก็เจดีย์เก้าเปลือกพร้อมได้ย้อน้อมเข้าใส่กัน เนี่ยให้โยมดีโยมได้คู่สวนคือสันวานเม่นปลูกบักเพียกกล้วยอ้อยรวยล้นลื่นพระยัง เนี่ยแม่นสิทำการค้านั่นแลกเปลี่ยนหากำไรขายแนวใดทั้งมวลในควงใจว่าเด้อเจ้า แม่นขายพ่อขายเขาขายยังยังก็ตามสร้างเด้อแม่ทองเด้อก็ให้สมมาตรมุ่งใจเจ้ากุศลนี้ นะผัวและเมียและลูกแก้วไงมันเว้าง่ายฟังความให้รวมความไปเหมือดกันให้หน้าตากามเนี่ยปีสิมาให้มันเขา มันเขาโพดมันมันสำปะหลังมันผักมันคู่สุยางให้ได้กินให้ได้ทานกายกับไล่ล้นฟางให้สมดามเนี่ยนางมโน นอน เดิน
สาธุกันมัทที